เจสสิกามิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร ขอเกมเมอร์สู่สุคติ ถามยังกินอิ่มนอนหลับ เพจเฟซบุ๊กของเจสสิกา สมปอง เอสพินเนอร์ หรือเจส เป็นนักแสดง นางแบบ และมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร ปี 2017 โพสต์คลิปช่วงหนึ่งที่ นายกุลทรัพย์ วัฒนผล หรืออัพ VGB หนุ่มวัย 35 ปี นักกีฬา E-Sport รุ่นใหญ่ที่ไลฟ์สดขอความช่วยเหลือหลังกักตัวดูอาการอยู่ที่บ้าน เพราะหวั่นว่าจะติดเชื้อโควิดจากดีเจทองหล่อ และป่วยไปตรวจรักษาเองไม่ไหว โตรอประยานน้อยขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานรัฐ จะได้รับคำแนะนำให้นั่งรถสาธารณะไปตรวจ ซึ่งเจ้าตัวไม่ยอมไปเพราะไม่อยากแพร่เชื้อให้คนอื่น สุดท้ายป่วยหนักกว่าจะไปถึงมือแพทย์ก็สายเสียแล้ว พร้อมข้อความว่า หนูขอให้พี่ไปสู่สุคตินะคะ ความเหลื่อมล้ำทุกอย่างที่ทำให้พี่ต้องจากไป หนูขอให้มันย้อนคืนไปหาคนที่เป็นต้นเหตุทุกๆคนค่ะ อยากจะส่งคลิปนี้ไปให้ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายฟังก่อนนอน นี่ก็อยากจะรู้ว่ายังจะกินอิ่มนอนหลับกันอยู่ไหม